สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UEZ นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Pirate Arena Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำวิดีโอแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผมซึ่งผมเห็นมือใหม่เนี่ยเขามาถามกันครับว่าพี่ครับผมสุ่มตัวละครไปแล้วตัวละครมันเต็มอะครับผมพี่ผมควรทำยังไงนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำกันแล้วกันนะครับว่ามันควรทำยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับทุกคนควรซื้อช่องกระเป๋านะครับผมให้เต็ม limit ไปเลยนะครับผมช่องกระเป๋าเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นะทุกคนให้เรากดซื้อไปเลยนะครับซื้อไปเลยจนมัน max นะครับผมอันนี้ผมก็กดซื้อไปเลยไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ช่องนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการสุ่มตัวละครเลยนะทุกคนสุ่มตัวละครเลยนะครับสุ่มแบบว่า จนมันตันเลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็สุ่มมาจนถึงช่องตันแล้วนะทุกคนนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยเขาก็จะหัวร้อนมากเลยนะครับว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยช่องเต็มเลยเนี่ยสุ่มได้แป๊บเดียวเองนะครับผมนี่ดูดิแป๊บเดียวช่องเต็มแล้วนะผม สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดทับสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยแล้วตัวละครเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยก็จะทำยังไงเนี่ยฮะตัวละครเต็มไปเลยเนี่ย วิธีย่อยก็คือนะครับผมให้เราเนี่ยมาที่หน้าหลักนะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้สังเกตที่หน้าจอนะครับมันจะมีคำว่าสำนักฮีโร่นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผมสำนักฮีโร่นะ แล้วให้เราเนี่ยทำการผสมไปก่อนนะก็คือผสมตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ยผสมไปก่อนนะทุกคนผสมไปเรื่อยๆนะครับผสมไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะไม่มีตัวละครระดับ เอส อาร์ ให้เราผสมนะครับพอเราทำการผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีตัวละครระดับ อาร์ เนี่ยเหลือเยอะมากนะครับวิธีลบมันก็คือให้เราไปที่คำว่าฝึกหลอมนะครับทุกคน กดที่คำว่าฝึกหลอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ เลือกลบตัวละครระดับ อ่าระดับ อาร์ ไปเลยนะทุกคนสำหรับใครที่คิดว่าอ่าเรามีตัวละครระดับ อาร์ เยอะนะครับแบบว่าไม่ถึงระดับ เอส อาร์ เลยนะครับก็ให้กดคำว่าใส่รวดเร็วนะครับโดยที่กดที่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ย กดไปเลยนะทุกคนมันก็จะทำการใส่รวดเร็วให้ให้กับเรานะครับโดยทำการติ๊กเครื่องหมายถูก กับตัวระดับ อาร์ ให้กับเรานะครับสำหรับถ้าหากมันมีระดับ เอส อาร์ เพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนเราก็ทำการกดติ๊กเครื่องหมาย เอส อาร์ ออกไปแค่นั้นเองนะครับเราก็ทำการกดกลั่นไปนะครับของรางวัลที่เราจะได้มาก็คือของรางวัลใช้สำหรับการ เลื่อนระดับของตัวละครของเรานะครับผมแล้วก็ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็หัวใจนะครับ เอาไว้ไปแลกตัวละครในร้านค้านะทุกคน แล้วก็ทำการกดกลั่นไปเลยนะครับทุกคน อ่า อันนี้ก็คือการย่อยตัวละครหรือลบตัวละครทิ้งไปนะทุกคน แล้วก็ใส่รวดเร็วไปอีกนะ แล้วก็ดูนะครับผมว่ามีตัวละครระดับ เอส อาร์ ติดมาไหม ถ้าไม่มี เอส อาร์ ติดมาแล้วก็ทำการกดกลั่นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กดไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลมานะครับ นี่ ใส่รวดเร็วไปนะครับ นี่เห็นไหม ถ้ามีติด เอส อาร์ มาอย่างเงี้ย แล้วก็ทำการกดเครื่องหมายเช็คถูกออกนะครับผม หรือว่าเราจะทำการลบทีละสายก็ได้นะครับ มันมีทั้งหมด ห้า ห้า สายนะทุกคนนะ เราก็ทำการกดไปลบไปทีละสายทีละสายนะครับ โดยที่ดูว่าแต่ละสายเนี่ยมันมีระดับ R เยอะไหมนะ หรือว่าระดับ เอส อาร์ เยอะไหมอย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วก็กดไปนะครับผมใส่รวดเร็วนะครับ แล้วก็เอา เอส อาร์ ออกไปนะครับผม อ่า เพราะ เอส อาร์ เนี่ยมันจะหายากกว่าระดับ R นิดนึงนะทุกคน แล้วก็ทำการกดกลั่นไปนะครับผม อ่า แค่นี้นะครับ เราก็จะมีช่องตัวละครเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม หนึ่งร้อยเก้าทับสี่ร้อยสามสิบ นะครับทุกคน เราก็สามารถกลับไปสุ่มตัวละครอย่างเมามันได้เหมือนเดิมอีกนะทุกคนน่าก็คือสุ่มได้เรื่อยๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ เราก็สุ่มเรื่อยๆได้เลยนะทุกคน ถ้าหากช่องเราเต็มเราก็กลับมาที่สำนักฮีโร่แล้วก็ผสมระดับ เอส อาร์ ไปก่อน แล้วก็มาหลอมตัวละครที่เป็นระดับ R ทิ้งไปแค่นี้เองนะครับผมเราก็จะหมดปัญหาช่องตัวละครเต็มไวนะทุกคนอ่าหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมนะหากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย